นี่ไง เรียบร้อย สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่กันกับเกม Dead by Daylight โดยคลิปนี้นะครับผมจะมาลงคลิปที่เล่นเซอร์บ้างนะครับ ปกติเล่นแต่ killer โดยเซต perk ที่ผมเอามาเล่นเนี่ย เรียกว่าถ้าเรากดสูตรติด เราแทบจะวิ่งเกือบทั้งเกมเลยนะครับ คือเซต perk นี้เนี่ยทำให้เรากลายเป็นนักวิ่งได้เลย โดย perk แรกครับ เริ่มจากวิ่งสุดกำลัง perk นี้เนี่ยเมื่อเราเริ่มวิ่ง เราจะวิ่งไวกว่าปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิ และติดหมดกำลัง สี่สิบ วิ แต่เรื่องหมดกำลังเนี่ย เราก็แก้ได้โดย perk นี้ครับ นี่เฝ้าระวัง perk นี้นะครับทำให้เราและเพื่อนที่อยู่ในระยะ แปด เมตรเนี่ย ฟื้นตัวจากเอฟเฟกต์ตาบอดผุพัง หมดกำลัง เลือดท่วม ถูกกีดขวาง และไม่รู้ตัวเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเอามา combo กันเนี่ย จากเดิมเนี่ย เราติด สี่สิบ วิ เราก็ติดหมดกำลังเพียงแค่ ยี่สิบแปด วิครับ
Wow.
แล้วก็นี่ perk เลือดเดือด perk นี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรา ถูกแขวนจนเข้าเฟสสอง เลือดเต็มวิ่งอยู่และติดหมดกำลัง คือต้องครบเงื่อนไข สี่ ข้อนี้ครับ perk ถึงสั่งใช้งานได้ และเมื่อเรากดใช้งาน perk นี้นะครับ เราจะเสียสถานะร่างกายไปหนึ่งขั้น และติดผุพัง ยี่สิบ วิ แต่แลกกับการหายหมดกำลังทันที ซึ่งพอเราหายจากการหมดกำลังเนี่ย เราก็ใช้วิ่งต่อได้ และ perk นี้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ยี่สิบ วิเนี่ย เราจะฟื้น เลือดขึ้นมาได้อีกหนึ่งขั้นครับ พูดง่ายๆคือเมื่อเรากดใช้ perk นี้นะครับ ยี่สิบ วิแรกเราติดผุพัง และหายหมดกำลังก่อน จากนั้นเมื่อผ่านไป ยี่สิบ วิ เลือดเราถึงจะกลับมาเต็มอีกรอบนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่เราใช้งาน perk นี้อยู่และเราล้มเนี่ย เราจะไม่ถูกคืนเลือดมานะครับ คือถ้าเราอยากจะเล่นต่อเนี่ย ภายใน ยี่สิบ วิที่เรากดใช้งาน perk นี้นะครับ เราเองก็ต้องรอดด้วย หลักๆก็สาม perk นี้นะครับ อันนี้ผมก็เอาเป็นรู้ตัวทั่วพร้อม perk นี้เนี่ย ทำให้เราเห็นรอยขีดข่วนของเราและเราจะเดินไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลักๆครับก็สาม perk นี้นะครับ วิ่งสุดกำลัง เฝ้าระวัง แล้วก็เลือดเดือด ไป let's go โอเค ด่านชานทรมาน ทรมาน ทรมาน โอ้โห เนิร์ด เรียบร้อยโดนเปิดตู้ตึงๆเลย เสร็จแล้ว อ้าว เพื่อนออกก่อนหรือเพื่อนหลุด เนี่ยแหละครับ โตโร่ก็อาจจะเจออย่างนี้แหละ ไม่รู้นะว่าพี่จีน หลุดหรือตั้งใจชักปลั๊ก แต่ตั้งใจชักปลั๊กนี่ <sighs> ไม่รู้นะครับ ผมไม่อยากกล่าวหาลอยๆหรอก อ่าโทเทมไฟหายอันหนึ่งละ ไม่โดน โดนแล้วหนึ่ง ไม่โดน ล้ม โอ้โหไม่ได้วะ มาเพื่อนค่อยๆย่องมาเลย อีกแล้วครับ ยูก่อน สัมผัสแพร่เชื้อ ติดตาบอดและหมดกำลังด้วย แล้วกูหน้าด้านพอ เรียบร้อย ได้ใช้ขวดม่วงแล้ว ไม่โดน วนรอบรถเลยแหละ แล้วก็หาที่ที่เล่นน่ะ นี่ไง ไม่โดน ล้มแล้ว
A few moments later.
มาช่วยได้ไหม ขอบใจมากเพื่อนยังไงฮิวเลยอ้าว ไอฮิวให้หน่อยดิ เอาปั่นไปก็ได้ปั่นไปก็ได้ อุ้ย ฮิวก่อนเลยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อน ในเกม ออนไลน์โอเคครับเรียกกันแล้วครับแต่ตอนนี้คือรอให้เกมเปิดก่อน <sighs> รอเกมเปิดก่อนก็เจอกัน ก็จะ stream เกมนี้ด้วย ใจเย็นเพื่อน เจอไหมเนี่ย ไปตรงเครื่อง มาตรงนี้ไหม killer เริ่มต้นเครื่องแล้วเนี่ย หรือว่าหาคนไม่เจอหรือยังไง โดดข้ามไปก่อน เสียงเลย เสียงใช้เลือดเดือดเลย เรียบร้อย เรียบร้อยต่อชีวิตพอดีเป๊ะ เออ วน อยากนึกนึกว่านึกว่าจงกรมนึกว่าบิณฑบาตนึกว่าเออเวียนเทียน กำมือแล้วตอนนี้ ขอบคุณการติดตามใหม่ด้วยครับเดี๋ยวขออ่านเดี๋ยวขอจุ๊บก่อนนะครับสักครู่ ผีพยานมันจะฆ่าผมแล้ว ล้มเอ้ยเกือบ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 รอ เกือบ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  แต่เนี่ยล้ม เอ้ยเกือบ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  เป็นม้าเลยเฮีย แตก แต่ได้เครื่องเครื่อง แล้วมีชะงักคอยนะ ขอโทษทีเพื่อนแบกได้แค่นี้แหละ ที่เหลือตามมีตามเกิดนะ ไม้ไม่ได้ใช้ครับเพราะจุกเดินใช้ไม้ยังไงก่อนมีมี แตก เอ้ย ฮะแล้วยืนมองกูด้วยนะ มีการยืนมองกูด้วยนะ เล่นด้วยได้ไหมครับ อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยว add Steam มาเลยครับแต่คือคือคือพอดีกะว่าจะโซโล่สักหน่อยอะครับ เออแต่ว่าขอบแต่ว่านี่คุยตามใหม่ใช่ไหมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ อ้าว อ้าว killer หลุด ก็ว่าอยู่ทำไมตัวมันดูแปลกๆ killer หลุด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเซตนักวิ่งครับผมบอกเลยนะครับถ้าเรากดสูตรติดนะครับ นักวิ่งเข้าสิงเลยอ่ะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจ Facebook KongDoIT และ Twitch ที วี Neo KongDoIT ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ